ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้าง
ค่ะ
จะพาไปที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะบอกว่าที่นั่นเนี่ยมีขบวนแห่ที่แปลกตามากที่สุดเลยนะคะจะแปลกตาไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเมื่อวันก่อนนะคะเขาก็ได้มีการจัดขบวนแห่วันสุนทรพิพิธบุญคูณลานก็มีการแข่งขันหุ่นฟางลิงของดีอำเภอโกสุมพิสัยนั่นเองนะคะซึ่งก็จัดขึ้นเป็นประจำอย่างยิ่งใหญ่ทุกปีหลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วไฮไลท์ของงานค่ะอยู่ที่ขบวนแห่สุดแปลกตาคาดว่าจะมีแห่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้นะคะนั่นก็คือขบวนแห่หุ่นฟางลิงที่จัดวางในท่าเคร่งขรึมแล้วก็มีทั้งท่าตลกขบขันด้วยซึ่งแสดงออกถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านส่วนสาเหตุที่ต้องเป็นลิงก็เป็นเพราะว่าลิงนั้นเป็นสัตว์ประจำถิ่นของอำเภอโกสุมพิสัยที่อาศัยอยู่ในวนอุทยานโกสุมพิสัยนั่นเองนะคะและนอกจากจะมีขบวนแห่หุ่นฟางลิงแล้วก็ยังมีการจัดประกวดหุ่นฟางลิงพิธีสู่ขวัญกุ้มข้าวใหญ่แล้วก็การออกร้านขายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมให้เกิดอาชีพสร้างรายได้แล้วก็รอยยิ้มให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วยนะคะ